ทุกความล้มเหลวคือโอกาสในการเริ่มใหม่ หนังสือเล่มนี้จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของผู้คนที่เคยล้มเหลว แต่พวกเขากลับลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง และประสบความสำเร็จในที่สุด แรงบันดาลใจจากเรื่องราวเหล่านี้จะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสในทุกความล้มเหลว และเริ่มต้นใหม่ได้อย่างเข้มแข็ง บทที่หนึ่งความล้มเหลวคืออะไร ความล้มเหลวเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่ ความล้มเหลวอาจทำให้เรารู้สึกผิดหวังเสียใจหรือท้อแท้ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่ยอมแพ้และเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่ความสำเร็จ ความล้มเหลวสามารถมองได้หลายมุมมองในแง่หนึ่ง ความล้มเหลว คือการที่เราไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ แต่อีกแง่หนึ่ง ความล้มเหลวคือโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง เมื่อเราล้มเหลว เราจะได้เรียนรู้ว่าอะไรที่ผิดพลาด อะไรที่เราต้องปรับปรุง และอะไรที่เราต้องทำแตกต่างออกไปในครั้งต่อไป ความล้มเหลวจึงเป็นประสบการณ์ที่มีค่าที่ช่วยให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น การทำความเข้าใจว่าทำไมความล้มเหลวจึงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ เพราะจะช่วยให้เรามองความล้มเหลวในแง่บวกมากขึ้น แทนที่จะจมอยู่กับความผิดหวัง เราสามารถใช้ความล้มเหลวเป็นแรงผลักดันให้เราพยายามมากขึ้น และไม่ยอมแพ้ง่ายๆ นอกจากนี้ การยอมรับว่าความล้มเหลวเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยังช่วยลดความกดดัน และความเครียดที่เราอาจรู้สึกเมื่อเผชิญกับความท้าทายต่างๆ ความล้มเหลวเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะตอบสนองต่อความล้มเหลวในแบบที่สร้างสรรค์ และเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองได้แปลม การเรียนรู้ที่จะล้มและลุกขึ้น ใหม่เป็นทักษะที่สำคัญที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต ความล้มเหลวสอนให้เราเติบโตในหลายๆ ด้านประการแรกความล้มเหลวช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น เมื่อเราล้มเหลว เราจะได้สำรวจจุดแข็งและจุดอ่อนของเรา และเรียนรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องพัฒนา ประการที่สองความล้มเหลวช่วยให้เรามีความอดทนและมุ่งมั่นมากขึ้น เมื่อเราเผชิญกับความล้มเหลว เราจะต้องฝึกฝนความอดทนและความมุ่งมั่นในการที่จะลุกขึ้นสู้ และพยายามต่อประการที่สาม ความล้มเหลวช่วยให้เรามีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เมื่อเราล้มเหลว เราจะต้องคิดหาวิธีใหม่ๆ ในการแก้ปัญหาและบรรลุเป้าหมายของเรา ดังนั้นแทนที่จะมองความล้มเหลวว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัว เราควรมองว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นใหม่ เราสามารถใช้ความล้มเหลวเป็นแรงผลักดัน ให้เราก้าวไปข้างหน้า และสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้ สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะยอมรับความล้มเหลว เรียนรู้จากความผิดพลาด และไม่ยอมแพ้ต่อความฝันของเรา เพราะทุกความล้มเหลว คือบทเรียนที่มีค่าที่นำเราไปสู่ความสำเร็จในที่สุด บทที่สองเรื่องเล่าจากผู้ที่เคยล้ม ชีวิตของคนเรานั้นเต็มไปด้วยความท้าทายและความไม่แน่นอน ไม่มีใครที่ไม่เคยพบเจอกับความผิดพลาดหรือความล้มเหลว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน หรือเรื่องใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อเส้นทางชีวิตของเรา แต่สิ่งที่สำคัญคือเราจะตอบสนองต่อความล้มเหลวนั้นอย่างไร บางคนอาจจะยอมแพ้และจมอยู่กับความผิดหวัง ในขณะที่บางคนกลับมองว่ามันเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตในบทนี้ เราจะมาฟังเรื่องราวของผู้คนที่เคยเผชิญกับความล้มเหลวในรูปแบบต่างๆ แต่พวกเขาก็สามารถลุกขึ้นสู้และประสบความสำเร็จได้ เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เรารู้สึกเห็นอกเห็นใจพวกเขาเท่านั้น แต่มีไว้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจและเป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของพวกเขา เรื่องแรกเป็นเรื่องราวของคุณ เอ ผู้ที่เคยเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองด้วยความฝันอันยิ่งใหญ่ แต่ธุรกิจของเขาก็ล้ม ไม่เป็นท่าจากการตัดสินใจที่ผิดพลาด และการบริหารจัดการที่ไม่ดีพอ คุณเอรู้สึกผิดหวังและเสียใจมาก เขาใช้เวลาหลายเดือนในการจมอยู่กับความรู้สึกผิด และความเสียใจแปลม เขาคิดว่าตัวเองล้มเหลว และคงไม่สามารถทำอะไรอีกแล้ว แต่แล้ววันหนึ่ง คุณเอก็ได้พบกับหนังสือเล่มหนึ่งที่พูดถึงเรื่องราวของนักธุรกิจที่เคยล้มเหลว แต่ก็สามารถกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง เรื่องราวเหล่านั้นจุดประกายความหวังให้กับคุณเอ เขาเริ่มศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำธุรกิจ และเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตของตัวเองในที่สุด คุณเอก็ตัดสินใจเริ่มต้นธุรกิจใหม่อีกครั้ง ครั้งนี้เขาเตรียมตัวมาพร้อมกว่าเดิม เขาศึกษาตลาดอย่างละเอียด วางแผนธุรกิจอย่างรอบคอบ และบริหารจัดการเงินทุนอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยความมุ่งมั่นและความพยายามอย่างหนัก ในที่สุดธุรกิจใหม่ของคุณเอก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม เรื่องราวของคุณบีก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจ คุณบีเป็นนักเรียนที่ไม่เก่งกาจอะไรเลย เธอสอบตกซ้ำแล้วซ้ำเล่า และถูกเพื่อนเพื่อนล้อเลียนอยู่เสมอ เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสามารถอะไรเลย และคิดว่าคงไม่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ แต่คุณบีไม่ยอมแพ้ เธอเริ่มค้นหาความสนใจและความถนัดของตัวเอง เธอเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ และลองทำสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ จนกระทั่งเธอได้ค้นพบว่า เธอมีความสามารถพิเศษในการวาดรูป เธอเริ่มฝึกฝนการวาดรูปอย่างจริงจัง และเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ ในตอนแรก คุณบีก็ยังคงพ่ายแพ้อยู่บ่อยครั้ง แต่เธอไม่เคยท้อแท้ เธอมองว่าการพ่ายแพ้เป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เธอศึกษาเทคนิคการวาดรูปจากศิลปินคนอื่นๆ และฝึกฝนอย่างหนักทุกวัน ในที่สุดความพยายามของคุณบีก็ประสบผลสำเร็จ เธอได้รับรางวัลชนะเลิศจากการแข่งขันวาดรูปหลายรายการ และกลายเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงในที่สุด เรื่องราวของคุณบีสอนให้เรารู้ว่าทุกคนมีความสามารถพิเศษซ่อนอยู่ และเราสามารถค้นพบมันได้จากการลองทำสิ่งใหม่ๆ และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค เรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวมากมายของผู้คนที่เคยล้มเหลว แต่ก็สามารถลุกขึ้นสู้และประสบความสำเร็จได้ เรื่องราวเหล่านี้สอนให้เรารู้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้และเติบโต บทที่ สาม พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ในชีวิตของเราทุกคนย่อมเคยเผชิญกับความล้มเหลว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน หรือเรื่องใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่ออนาคต ความล้มเหลว อาจทำให้เรารู้สึกผิดหวังท้อแท้และสิ้นหวัง แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่ปล่อยปล่อยให้ความล้มเหลวมาครอบงำจิตใจของเรา แต่จงมองว่าทุกความล้มเหลวคือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ คือบทเรียนล้ำค่าที่ช่วยให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น การพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเริ่มต้นจากการยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น มองหาสาเหตุที่แท้จริงว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้เราล้มเหลว วิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมาและปราศจากอคติ จากนั้นนำบทเรียนที่ได้มาปรับปรุงและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น อย่ากลัวที่จะลองผิดลองถูก เพราะทุกความผิดพลาดคือประสบการณ์ที่จะช่วยให้เราเข้าความสำเร็จมากขึ้น นอกจากนี้ เรายังต้องมองหาโอกาสใหม่ๆ ที่ซ่อนอยู่ในความล้มเหลว บางครั้งความล้มเหลวอาจนำพาเราไปสู่เส้นทางที่ไม่เคยคาดคิด เส้นทางที่อาจจะดีกว่าเส้นทางเดิมที่เราเคยตั้งเป้าหมายไว้ จงเปิดใจให้กว้างและพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่าจำกัดตัวเองอยู่กับความคิดเดิมๆ เพราะโลกใบนี้เต็มไปด้วยโอกาสที่รอให้เราค้นพบ การเปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นแรงผลักดันนั้น ต้องอาศัยความมุ่งมั่นและความอดทน อย่าท้อแท้เมื่อเจอกับอุปสรรค จงจำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ แต่ต้องแลกมาด้วยความพยายามและความไม่ยอมแพ้เมื่อเราล้มลงจงลุกขึ้นสู้ต่อไป และเรียนรู้จากความผิดพลาดที่ผ่านมา เพราะทุกก้าวที่เราเดินแม้จะสะดุดล้มบ้าง ก็จะนำพาเราไปสู่จุดหมายปลายทางที่เราตั้งใจไว้ การมองหาโอกาสที่ซ่อนอยู่ในความล้มเหลว อาจทำได้โดยการเปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อความล้มเหลว จากที่เคยมองว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวและต้องหลีกเลี่ยง ให้เปลี่ยนมามองว่าเป็นสิ่งที่ท้าทาย และเป็นโอกาสในการเรียนรู้ เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองได้แล้ว เราก็จะสามารถมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่ซ่อนอยู่ในความล้มเหลวได้อย่างชัดเจนมากขึ้นตัวอย่างเช่น หากเราล้มเหลวในการทำธุรกิจ อาจเป็นเพราะเรายังขาดความรู้หรือประสบการณ์ในด้านนั้นๆ ความล้มเหลวนี้อาจเป็นโอกาสให้เราได้กลับไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หรือเข้าร่วมอบรมเพื่อพัฒนาทักษะที่จำเป็น หรืออาจเป็นโอกาสให้เราได้พบปะกับผู้ที่มีประสบการณ์และได้รับคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ หรือหากเราล้มเหลวในการสมัครงาน อาจเป็นเพราะเรายังขาดทักษะที่ตลาดแรงงานต้องการ ความล้มเหลวนี้อาจเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือพัฒนาทักษะเดิมให้ดียิ่งขึ้น หรืออาจเป็นโอกาสให้เราได้ค้นพบความสามารถที่ซ่อนอยู่ของเรา และหางานที่เหมาะสมกับความสามารถของเรา สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลว แต่จงใช้ความล้มเหลวเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้า จงจำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้วัดจากจำนวนครั้งที่เราล้ม แต่เป็นการวัดจากจำนวนครั้งที่เราลุกขึ้นสู้ใหม่ต่างหาก เมื่อเรามีความมุ่งมั่นและความอดทน เราก็จะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสและประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอน บทที่ สี่ สร้างความเข้มแข็งทางใจ บทที่ สี่ นี้มุ่งเน้นไปที่การสร้างความเข้มแข็งทางใจ ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเผชิญกับความล้มเหลว ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่ความสำเร็จ และทุกครั้งที่เราล้มเหลว เราจะมีโอกาสได้เรียนรู้และเติบโต หากเรามีจิตใจที่เข้มแข็ง เราจะสามารถลุกขึ้นยืนหยัดได้อีกครั้ง และเดินหน้าต่อไป ประเด็นสำคัญประการแรกคือการเชื่อมั่นในตนเอง การเชื่อมั่นในตนเองหมายถึงการที่เราเชื่อว่าเรามีความสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จได้ แม้ว่าเราจะเคยล้มเหลวมาก่อนก็ตาม การเชื่อมั่นในตนเองเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันจะช่วยให้เรามีความกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ และเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ นอกจากนี้ การเชื่อมั่นในตนเองยังช่วยให้เรามีความอดทนและไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เมื่อเจอปัญหา การฝึกสติเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งทางใจ การฝึกสติคือการที่เรามีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ รับรู้ถึงความคิดความรู้สึก และความรู้สึกทางกายของเรา โดยไม่ตัดสินหรือพยายามเปลี่ยนแปลงมัน อาการฝึกสติจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และสามารถจัดการกับอารมณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้น เมื่อเราสามารถจัดการกับอารมณ์ต่างๆ ได้ เราก็จะสามารถเผชิญหน้ากับความล้มเหลวได้อย่างมีสติและไม่ปล่อยให้อารมณ์มาครอบงำสุดท้าย สิ่งสำคัญคือการรู้จักขอความช่วยเหลือ เมื่อต้องการการขอความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นการแสดงให้เห็นว่าเรามีความกล้าที่จะยอมรับว่าเราต้องการความช่วยเหลือจากผู้อื่น การพูดคุยกับเพื่อนครอบครัว หรือผู้เชี่ยวชาญสามารถช่วยให้เราคลายความเครียด และได้รับคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ นอกจากนี้ การรู้ว่ามีคนที่พร้อมจะสนับสนุนเราอยู่เสมอ จะช่วยให้เรามีความเข้มแข็งทางใจมากขึ้น การสร้างความเข้มแข็งทางใจเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่าอย่างแน่นอน เมื่อเรามีจิตใจที่เข้มแข็ง เราจะสามารถรับมือกับความล้มเหลวได้อย่างมีสติ และสามารถเรียนรู้จากมันเพื่อพัฒนาตัวเองต่อไป นอกจากการเชื่อมั่นในตนเอง การฝึกศิษย์และการขอความช่วยเหลือเมื่อต้องการแล้ว ยังมีอีกหลายวิธีที่เราสามารถนำมาใช้เพื่อดูแลจิตใจของตนเองได้ ตัวอย่างเช่นการออกกำลังกาย การทำกิจกรรมที่ชอบ การใช้เวลากับคนที่เรารัก และการพักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งเหล่านี้จะช่วยลดความเครียดและเพิ่มความสุข ซึ่งจะส่งผลดีต่อสุขภาพจิตใจของเราโดยรวม การดูแลจิตใจของตนเองเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้การดูแลร่างกาย เมื่อเรามีสุขภาพจิตใจที่ดี เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ การดูแลจิตใจของตนเองยังช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และสามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆ ในชีวิตได้อย่างมีสติดังนั้น จงให้ความสำคัญกับการสร้างความเข้มแข็งทางใจและดูแลจิตใจของตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพราะมันจะเป็นเกราะป้องกันที่สำคัญที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบาก และเติบโตเป็นคนที่เข้มแข็งและมีความสุขมากขึ้น จำไว้ว่าทุกความล้มเหลว คือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ และด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง เราจะสามารถคว้าโอกาสนั้นไว้ได้ในการเผชิญหน้ากับความล้มเหลว สิ่งสำคัญคือการมองมันในแง่บวก มองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ช่วยให้เราเรียนรู้และเติบโต อย่าจมอยู่กับความผิดหวังหรือความเสียใจ แต่จงใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เราพยายามมากขึ้น และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น นอกจากนี้ การรู้จักให้อภัยตัวเองและผู้อื่นก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันจะช่วยให้เราปล่อยวางอดีต และก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีความสุขสุดท้ายนี้ จงจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีคนที่พร้อมจะสนับสนุนและช่วยเหลือคุณเสมอดังนั้น อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อต้องการ และจงเชื่อมั่นในตนเองว่าคุณมีความสามารถที่จะผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งและการสนับสนุนจากคนรอบข้าง คุณจะสามารถบรรลุเป้าหมายและใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและเติมเต็ม บทที่ ห้า เริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่แข็งแกร่ง ชีวิตคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และหนึ่งในความท้าทายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือความล้มเหลว ไม่ว่าเราจะพยายามอย่างหนักหน่วงเพียงใดบางครั้ง เราก็อาจต้องเผชิญกับความผิดหวังความสูญเสีย หรือความล้มเหลวในรูปแบบต่างต่างสิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะรับมือกับความล้มเหลวเหล่านี้ และใช้มันเป็นโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่แข็งแกร่ง ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นใหม่ การยอมรับความล้มเหลวเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการเริ่มต้นใหม่ เราต้องเรียนรู้ที่จะมองความล้มเหลวเป็นบทเรียนที่มีค่า มองหาสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากประสบการณ์นั้น และใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้า เมื่อเรายอมรับความล้มเหลวได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการตั้งเป้าหมายใหม่ การตั้งเป้าหมายใหม่ จะช่วยให้เรามีทิศทางที่ชัดเจนในการเริ่มต้นใหม่ เราต้องกำหนดเป้าหมายที่เป็นไปได้ และสอดคล้องกับความสามารถของเรา และแบ่งเป้าหมายใหญ่ออกเป็นเป้าหมายย่อยๆ ที่สามารถจัดการได้ง่ายขึ้น หลังจากตั้งเป้าหมายแล้ว เราต้องวางแผนการดำเนินงาน การวางแผนจะช่วยให้เรามีแนวทางที่ชัดเจนในการบรรลุเป้าหมาย เราต้องกำหนดขั้นตอนที่ต้องทำกำหนดเวลา และจัดสรรทรัพยากรที่จำเป็นสิ่งสำคัญที่สุด คือการลงมือทำ การลงมือทำคือการนำแผนการดำเนินงานไปปฏิบัติจริง เราต้องมีความมุ่งมั่นอดทน และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค เราต้องเรียนรู้ที่จะปรับปรุงแผนการดำเนินงานของเราอยู่เสมอ เพื่อให้มั่นใจว่าเรากำลังเดินไปทิศทางที่ถูกต้อง การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องใช้ความกล้าหาญความมุ่งมั่นและความอดทน เราอาจต้องเผชิญกับความกลัวความไม่แน่นอน และความสงสัยในตนเอง แต่เราต้องเชื่อมั่นในตนเองและในศักยภาพของเรา เราต้องจำไว้ว่าทุกความล้มเหลว คือโอกาสในการเติบโตและพัฒนาตนเอง การเริ่มต้นใหม่ยังหมายถึงการปล่อยวางอดีต เราต้องปล่อยวางความผิดพลาดความเสียใจและความโกรธแค้น เราต้องให้อภัยตนเองและผู้อื่น และมุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม การเริ่มต้นใหม่ยังเป็นโอกาสในการสำรวจสิ่งใหม่ๆ เราอาจค้นพบความสนใจความสามารถ หรือโอกาสที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เราต้องเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ท้ายที่สุดการเริ่มต้นใหม่คือการสร้างชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม เราต้องสร้างชีวิตที่สอดคล้องกับค่านิยมและความเชื่อของเรา เราต้องสร้างชีวิตที่มีความหมายและมีความสุข เราต้องสร้างชีวิตที่เราภาคภูมิใจดังนั้น จงอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ จงใช้ความล้มเหลว เป็นโอกาสในการเติบโตและพัฒนาตนเอง จงตั้งเป้าหมายใหม่ วางแผนการดำเนินงานและลงมือทำ จงเชื่อมั่นในตนเองและในศักยภาพของคุณ และจงสร้างชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม บทที่ หก บทเรียนจากความล้มเหลว บทเรียนจากความล้มเหลว เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิต ไม่ว่าเราจะพยายามหลีกเลี่ยงมากแค่ไหน ความผิดพลาดและการตัดสินใจที่ผิดพลาดก็เกิดขึ้นได้เสมอ สิ่งสำคัญคือเราจะตอบสนองต่อความล้มเหลวเหล่านั้นอย่างไร เราสามารถจมอยู่กับความผิดหวังและความเสียใจ หรือเราสามารถมองมันเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต การยอมรับความผิดพลาดเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญในการก้าวข้ามความล้มเหลว ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และการทำผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ การยอมรับว่าเราทำผิดพลาดไปแล้ว จะช่วยให้เราไม่ต้องเสียเวลาและพลังงานไปกับการโทษตัวเอง หรือหาข้อแก้ตัว เมื่อเรายอมรับความผิดพลาดได้แล้ว เราก็สามารถเริ่มเรียนรู้จักมันได้อะไร คือสิ่งที่ผิดพลาด ทำไมมันถึงผิดพลาด เราจะทำอย่างไรได้บ้าง เพื่อให้มันไม่เกิดขึ้นอีก การถามคำถามเหล่านี้กับตัวเอง จะช่วยให้เราเข้าใจถึงสาเหตุของความล้มเหลว และหาวิธีป้องกัน ไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกในอนาคต การเรียนรู้จากความล้มเหลว ไม่ใช่แค่การหลีกเลี่ยงความผิดพลาดเดิมๆในอนาคต แต่ยังเป็นการพัฒนาเองให้ดีขึ้นอีกด้วย ความล้มเหลวสามารถสอนให้เรามีความอดทนมากขึ้น มีความยืดหยุ่นมากขึ้น และมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เมื่อเราเผชิญกับความท้าทาย เราจะมีความพร้อมที่จะรับมือกับมันได้ดีขึ้น เพราะเราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา นอกจากนี้ การแบ่งปันประสบการณ์ความล้มเหลวของเรากับผู้อื่น ก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างมาก มันไม่เพียงแต่ช่วยให้เราได้ระบายความรู้สึก แต่ยังเป็นการให้กำลังใจและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ ที่กำลังเผชิญกับความล้มเหลวเช่นกัน การแบ่งปันประสบการณ์ จะช่วยสร้างสังคมที่เปิดกว้างและสนับสนุนซึ่งกันและกัน ทำให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเมื่อเผชิญกับความยากลำบาก การนำบทเรียนจากความล้มเหลว ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความตั้งใจและสติ หากเราไม่ใส่ใจเราอาจจะพลาดโอกาสในการเรียนรู้ และเติบโตจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เริ่มต้นด้วยการทบทวนตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ถามตัวเองว่าเราได้ทำอะไรผิดพลาดไปบ้างในวันนี้ หรือในสัปดาห์นี้ อะไรคือสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีกว่านี้ การทบทวนตัวเองจะช่วยให้เราตระหนักถึงจุดอ่อนของตัวเอง และหาวิธีพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เมื่อเราตระหนักถึงความผิดพลาดของเราแล้ว เราก็ควรวางแผนที่จะแก้ไขมันในอนาคต เราสามารถทำได้โดยการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและวัดผลได้ตัวอย่างเช่น หากเราพบว่าเรามักจะผลัดวันประกันพรุ่ง เราสามารถตั้งเป้าหมายว่าจะทำงานที่สำคัญที่สุดให้เสร็จก่อนเสมอ นอกจากนี้เรายังสามารถเรียนรู้จากผู้อื่นได้อีกด้วยอ่านหนังสือฟัง Podcast หรือเข้าร่วมสัมมนาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราต้องการพัฒนาตัวเอง การเรียนรู้จากผู้อื่น จะช่วยให้เราได้รับมุมมองใหม่ๆ และหาวิธีแก้ปัญหาที่เราอาจไม่เคยคิดถึงมาก่อน สิ่งสำคัญที่สุดคือการไม่ยอมแพ้ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้คือการเรียนรู้จากมันและใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้า อย่ากลัวที่จะทำผิดพลาดจงกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ และจงเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราสามารถทำได้ บทที่ เจ็ด สร้างภูมิคุ้มกันความล้มเหลว ความล้มเหลวเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิต แต่สิ่งสำคัญคือวิธีที่เราตอบสนองต่อมัน แทนที่จะยอมแพ้และท้อแท้ เราควรใช้ความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต การสร้างภูมิคุ้มกันความล้มเหลวไม่ได้หมายถึงการหลีกเลี่ยงความล้มเหลว แต่เป็นการพัฒนาความยืดหยุ่นทางใจ และความสามารถในการปรับตัว เพื่อให้เราสามารถฟื้นตัวจากความล้มเหลวได้อย่างรวดเร็ว และแข็งแกร่งยิ่งขึ้น การวางแผนรับมือกับความเสี่ยงเป็นขั้นตอนแรกในการสร้างภูมิคุ้มกันความล้มเหลว การวางแผนนี้เกี่ยวข้องกับการระบุความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น และการพัฒนากลยุทธ์เพื่อลดผลกระทบของความเสี่ยงเหล่านั้น ตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังเริ่มต้นธุรกิจ คุณควรพิจารณาถึงความเสี่ยงต่างๆ เช่น การขาดแคลนเงินทุน การแข่งขันที่รุนแรง และการเปลี่ยนแปลงในความต้องการของผู้บริโภค เมื่อคุณระบุความเสี่ยงเหล่านี้แล้ว คุณสามารถพัฒนากลยุทธ์เพื่อรับมือกับพวกมันได้เช่น การสร้างแผนธุรกิจที่แข็งแกร่ง การจัดหาแหล่งเงินทุนสำรอง และการติดตามแนวโน้มของตลาดอย่างใกล้ชิด การพัฒนาความสามารถในการปรับตัวเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการรับมือกับความล้มเหลว โลกเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และเราจำเป็นต้องสามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นได้อย่างรวดเร็ว หากสิ่งที่เราทำไม่ได้ผล เราต้องเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงแนวทางของเราและลองสิ่งใหม่ๆ ความสามารถในการปรับตัวยังรวมถึงความสามารถในการเรียนรู้จากความผิดพลาดของเรา และนำความรู้เหล่านั้นไปใช้เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพของเราในอนาคต การเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และการพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ จะช่วยให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ การสร้างเครือข่ายสนับสนุนที่แข็งแกร่ง เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันความล้มเหลว การมีเพื่อน ครอบครัว หรือเพื่อนร่วมงานที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจเราได้ จะช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ การพูดคุยกับคนคนอื่นเกี่ยวกับความล้มเหลวของเราสามารถช่วยให้เราได้มุมมองใหม่ๆ และเรียนรู้จากประสบการณ์ของพวกเขา การมีคนที่คอยรับฟังและให้คำแนะนำเราได้ จะช่วยให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยว และสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น การสร้างภูมิคุ้มกันความล้มเหลว เป็นกระบวนการต่อเนื่องที่ต้องใช้ความพยายามและความมุ่งมั่น แต่ผลตอบแทนที่ได้รับนั้นคุ้มค่าอย่างยิ่ง เมื่อเราสามารถรับมือกับความล้มเหลวได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราจะมีความมั่นใจในตนเองมากขึ้น และกล้าที่จะเสี่ยงมากขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่โอกาสใหม่ๆ และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เทคนิคหนึ่งที่สามารถช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันความล้มเหลว คือการฝึกฝนการคิดบวก การมองโลกในแง่ดีและมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่เราทำได้ จะช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล และช่วยให้เราสามารถมองเห็นโอกาสในความท้าทายต่างๆ การฝึกฝนการคิดบวกสามารถทำได้โดยการจดจดบันทึกสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันการขอบคุณสำหรับสิ่งที่เรามี และการหลีกเลี่ยงการพูดคุยกับตัวเองในเชิงลบ อีกเทคนิคหนึ่ง คือการตั้งเป้าหมายที่เป็นจริงและวัดผลได้ การตั้งเป้าหมายที่สูงเกินไปอาจทำให้เราผิดหวังและท้อแท้ได้ง่ายดังนั้น เราควรตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย แต่สามารถบรรลุได้ และแบ่งเป้าหมายใหญ่ออกเป็นเป้าหมายย่อยๆ ที่เล็กลง เพื่อให้เราสามารถติดตามความคืบหน้าของเรา และรู้สึกถึงความสำเร็จได้บ่อยขึ้นสุดท้าย การเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อเราทำผิดพลาด เราควรรู้จักที่จะให้อภัยตัวเองและปล่อยวางความผิดพลาดเหล่านั้น การจมอยู่กับความผิดพลาด จะทำให้เราไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ดังนั้น เราควรเรียนรู้จากความผิดพลาดของเรา และใช้มันเป็นโอกาสในการเติบโต การให้อภัยตัวเองไม่ได้หมายความว่า เราละเลยความผิดพลาดของเรา แต่หมายถึงการยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์และเราทุกคนทำผิดพลาด ได้เมื่อเราให้อภัยตัวเองได้ เราจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อย่างสดใสและมีพลังมากขึ้น